เปิดตัวสี่นักสู้แห่ง Fifth Round สังเวียนมวยรองผู้ที่ใช้กำปั้นในการกำหนดชะตาเพราะชีวิตไม่มีแต้มต่อยกที่หนึ่งซัมเหมาเพชรประกายจันทร์นักมวยเด็กผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นแชมป์โลกถึงซัมเหมาจะดูเป็นเด็กเงียบๆขี้อายแต่เมื่อขึ้นสู่สังเวียนแล้วเราจะได้เห็นสายตามุ่งมั่นตั้งใจอย่างกับเป็นคนละคนยกที่สองพลายเงินศิษย์สอนพิชัยผู้ที่หันมาเอาดีทางด้านมวยไทยอย่างจริงจังเมื่อชกจนพอมีชื่อเสียงก็ได้รับโอกาสให้มาซ้อมในค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ได้ขึ้นสังเวียนราชดำเนินสักครั้งในชีวิตยกที่สามเพชรดำเพชรยินดีนักมวยผู้มาพร้อมกับความยียวนโดยสามารถคว้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งได้ตั้งแต่วัยรุ่นแต่แล้วก็ถึงจุดพลิกผันเมื่อเขาพ่ายแพ้ในการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกชีวิตของเขาหลังจากนั้นคือการเฝ้ารอวันที่จะได้กลับไปชกในโปรแกรมใหญ่อีกครั้งยกที่สี่วันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอดีตนักมวยไทยผู้มีฉายาซ้ายอันธพาลแต่เมื่อเวลาผ่านไปจากมวยเป็นต่อก็กลายมาเป็นมวยรองเพราะความคึกคะนองในวัยหนุ่มวันนี้เขาสัญญากับตัวเองว่าจะขอฟิตซ้อมและเลิกอบายมุขทุกอย่างแต่เขาจะทำมันได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวในยกที่ห้าของพวกเขาได้ใน Fifth Round สังเวียนมวยรอง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์